กลับมาพบกับรายการทีเด็ดฟุตบอลรายวันโดยทีมงานเสี่ยเบิ้มวิเคราะห์โดยผมอ๋องเสพสุข วันนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศของฟุตบอลทีมชาติเหมือนเดิมนะแต่ฟุตบอลโซนยุโรปเตะจบไปแล้วเดี๋ยววันนี้เลือกคู่ไหนตามมาดูกัน อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคือโซนยุโรปเตะกันไปหมดแล้วนะวันนี้ก็จะเป็นโซนคอนคาเคฟนะโซนฝั่งอเมริกาบ้างวันนี้เลือกเป็นคู่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับคอสตาริกานะวันนี้เตะที่บ้านของสหสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวมาดู ข้อมูลที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะ มาดู head to head ของคู่นี้กันหน่อยนะเจอกันค่อนข้างบ่อยนะเพราะว่าอยู่ในโซนเดียวกันนะมันก็เตะกันเกือบทุกปีอ่ะเอามาให้ดูสิบนัดล่าสุดเลยสิบนัดล่าสุดเมกากับคอสตาริกานี่เมกาชนะไปหกนะเสมอศูนย์แล้วก็คอสตาริกาชนะได้สี่ สองนัดสามนัดหลังสุดนี่คืออเมริกาชนะได้หมดเลยนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็ชนะ สองศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ ชนะ หนึ่งศูนย์ ปีนี้เมื่อเดือนมิถุนาก็ชนะไป สี่ศูนย์ สามนัดล่าสุดอเมริกายิงได้เจ็ดไม่เสียประตูเลยนะเวลาเจอคอสตาริกานี่คือ head to head ของคู่นี้นะก็อเมริกาทำได้ดีกว่าชัดเจน ฟอร์มล่าสุดของอเมริกาห้านัดล่าสุดนี่ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งแพ้นี่ก็คือแพ้นัดล่าสุดนะไปเยือนปานามาแพ้พลิกล็อกเลยนะก็เป็นฟอร์มที่ไม่ค่อยดี ล่าสุดเลยของทางอเมริกาก่อนหน้านั้นก็ชนะฮอนดูรัสชนะจาเมกามาได้นะแล้วก็มีเสมอแคนาดาเสมอเอลซัลวาดอร์ก็น่าสนใจสำหรับอเมริกานัดนี้ว่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือเปล่านะส่วนทางฝั่งทีมเยือนคอสตาริกาห้าแมตช์ล่าสุดชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะนัดล่าสุดนี้ชนะเอลซัลวาดอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เสมอสองนัดติดเสมอกับฮอนดูรัสแล้วก็เสมอกับจาเมกาแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือแพ้เม็กซิโกก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้ดีเท่าไหร่นะสำหรับคอสตาริกาที่จะมาเยือนอเมริกาในวันนี้เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนของโซนคอนคาเคฟกันหน่อย โซนคอนคาเคฟมีทั้งหมดแปดทีมนะมีเม็กซิโกอเมริกาปานามาแคนาดาคอสตาริกาเอลซัลวาดอร์ฮอนดูรัสและจาเมกาโซนนี้ฟุตบอลโลกได้โควต้าอยู่ที่สามทีมครึ่งนะก็ หนึ่ง สอง สามนี่ก็จะไปบอลโลกอัตโนมัติทีมที่สี่นี่ต้องไปเพลย์ออฟนะแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปเพลย์ออฟกับโซนไหนนะอาจจะเป็นยุโรปหรืออาจจะเป็นเอเชียเรานะเพราะเอยุโรปไม่น่าจะได้ไปเพลย์ออฟเพราะยุโรปได้สิบสาม สิบสามทีมเต็มนะไม่ต้องไปเพลย์ออฟส่วนที่เพลย์ออฟก็น่าจะมีโอเชียเนียมีโซนเอเชียเราเนี่ยแล้วก็โซนคอนคาเคฟเนี่ยที่ได้ มีเศษเป็นครึ่งนะอย่างเอเชียเราได้สี่ทีมครึ่งเงี้ยอเมริกาใต้ได้สี่ทีมครึ่ง โอเชียเนียได้ครึ่งทีมคอนคาเคฟได้สามทีมครึ่งก็อยู่ในสี่โซนเนี้ยแต่ยังไม่แน่ใจว่าโซนไหนจะได้ไปเพลย์ออฟกันนะที่สี่ก็จะได้ไปเพลย์ออฟนะหนึ่ง สอง สามได้เข้ารอบอัตโนมัติสถานการณ์ตอนนี้ อเมริกาเล่นไปห้านัดอยู่ที่สองนะมีแปดแต้มเป็นรองเม็กซิโกอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะถ้านัดนี้เกิดสะดุดขึ้นมานี่เสียวเลยนะเพราะว่าคอสตาริกามีหกแคนาดามีเจ็ดก็คือจ่อสหรัฐกับปานามามาติดๆนะที่สองที่สามนี่ ได้ไปอัตโนมัตินะที่สี่นี่น่าจะได้ลุ้นกันเหนื่อยนะเพราะดูแล้วเนี่ยมีห้าทีมที่ได้ลุ้นกันนะเอลซัลวาดอร์ฮอนดูรัสกับ จาเมกาไม่น่าจะได้ไปห้าทีมที่ต้องลุ้นกันเนี่ยก็ในห้าทีมเนี่ยก็จะมีตกไปหนึ่งทีมนะและอีกหนึ่งทีมก็จะไปเพย์ออฟนะสถานการณ์ตอนนี้คอสตาริกาอยู่ที่ห้าชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง แปดทีมก็จะแข่งกันอยู่สิบสี่นัดนะตอนนี้เพิ่งแข่งกันไม่ได้ห้านัดเองก็ยังประมาณยังไม่ถึงครึ่งทางเลยก็เดี๋ยว นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของโซนคอนคาเคฟเดี๋ยวเราไปดูราคาของคู่นี้กันหน่อยว่าโต๊ะเปิดเป็นยังไงบ้าง วันนี้ราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านอเมริกานะต่ออยู่หนึ่งลูกสกอร์สูงต่ำอยู่สองลูกควบสองลูกครึ่งก็เป็น ราคาที่ค่อนข้างสูงนะสำหรับอเมริกาตอนนี้ที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไปต่อหนึ่งลูกนะเดี๋ยวมาดูกันทีมงานเสี่ยเบิ้มจะฟันธงให้ทีมไหนในวันนี้ วันนี้ทีมงานเสี่ยเบิ้มมองไปที่สหรัฐอเมริกานะ แน่นอนนะสหรัฐเป็นทีมใหญ่กว่าคอสตาริกานะมาตรฐานอะไรน่าจะดีกว่าเพราะอเมริกานี่มีบอลลีกใน ประเทศตัวเองค่อนข้างแข็งแล้วนะเดี๋ยวนี้ ทีม มีการพัฒนากันไปเยอะมากๆแล้วมีทุนการทำทีมค่อนข้างเยอะนะสำหรับฟุตบอลในสหรัฐอเมริกา เห็นได้จากนักเตะที่แบบเหมือนปลดระวางจากทางยุโรปนี่ก็กลับไปโกยเงินทางอเมริกาทำให้ลีกอเมริกานี่ค่อนข้างแข็งเลย นัดนี้อเมริกาต่อลูกนึงมันเหมือนจะแพงนะแต่ผมว่า วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยอเมริกามีกองเชียร์เต็มสนามน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าคอสตาริกานะชนะหนึ่งลูกเนี่ยน่าจะมีแน่แต่ลูกสองนี่ต้องลุ้นกันนิดหนึ่งนะอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับลูกสองแต่ยังมองไปที่สหรัฐอเมริกานะไม่ไม่น่าที่จะลองคอสตาริการาคานี้เสียวๆนะเล่นเจ้าบ้านสหรัฐอเมริกา สบายใจกว่านะ วันนี้ทีมงานเสี่ยเบิ้มก็ฟันธงไปให้สหรัฐอเมริกานะวันนี้บอลสเต็ปไม่มีนะสเต็ปน้อยนะก็เอาไว้ช่วงบอลลีกกลับมานะเดี๋ยวก็จะมีสเต็ปกลับมาเหมือนเดิมแน่ๆนะสำหรับใครที่ชื่นชอบบอลสเต็ป ฝากไว้หน่อยนะช่องทางติดต่อเสี่ยเบิ้มมีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ ไลน์ นะ Facebook กับ YouTube ก็ search เข้าไปได้เบิ้มโต๊ะร้องนะชื่อเดียวกันก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะก็จะได้ไม่พลาดคลิปไม่พลาดข้อมูลที่ทีมงานเสี่ยเบิ้มเตรียมมาให้ทุกๆท่านนะส่วนใครอยากจะคุยกับเสี่ยเบิ้มตัวจริงเสียงจริงก็ add ไลน์มาที่ แอท บี เจ็ดแปดเก้า นะก็เข้ามาคุยกับเสี่ยเบิ้มนะอันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวเสี่ยเบิ้มก็มาคุยกับเสี่ยเบิ้มกันได้อยากรู้เรื่องบอลอยากจะมาขิงอยากจะมาคุยแมนยูหรือว่าพูอะไรกับเสี่ยเบิ้มก็ add ไลน์เข้ามาได้นะ แอท บี เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวเสี่ยเบิ้มก็จะตอบให้นะก็ฝากไว้ทั้งสามช่องทางนะ YouTube Facebook ไลน์ นะ YouTube Facebook เบิ้มโต๊ะร้อง ไลน์ แอท บี เจ็ดแปดเก้า ส่วนวันนี้ตัวเดียวฝากไว้ที่สหรัฐอเมริกาต่อหนึ่งลูกนะและเดี๋ยวมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ผมอ๋องเสพสุขลาไปก่อนครับสวัสดีครับ